นี่มาดูกันนะครับว่าไฟกี่โวลต์นะครับ เคยสงสัยกันไหมว่า ไฟที่ช็อตยุงที่เราช็อตยุงตายครับกี่โวลต์ <laughs> มาดูกันเลยนะครับ นี่วัดนะครับวัด What do you mean? จิ้มนะครับจิ้ม จิ้มนะครับสายนี้นะครับ สายนี้ก็จะไปเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ เป็นไฟ DC นะครับ ปึ๊บ นะครับ เรากลับขั้วอยู่แน่เลย เป็นลบเป็นบวกเลย นะครับ มาดูกันเลยว่ากี่โวลต์นะครับ280 270 โวลต์ที่ช็อตยุงนะครับ อันนี้นะครับไฟบ้าน 220 โวลต์ มาเข้าไดโอด